เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะแล้วก็เข้ามาในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันค่ะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนะคะเราก็จะไปติดตามกันกับความเคลื่อนไหวของพรรคฝ่ายค้านหรือว่าพรรคเพื่อไทยนะคะในวันนี้ซึ่งก็มีอยู่สองเรื่องหลักๆให้ได้ติดตามกันละค่ะนั่นก็คือการเปิดตัวผู้สมัครสสเขตนะคะจำนวนสามร้อยสิบคนด้วยกันจากสามร้อยเจ็ดสิบห้าที่นั่งนะคะและรวมไปถึงการยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะโดยสสพรรคเพื่อไทยนะคะนำโดยนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณสสสัดส่วนพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้มีการยื่นหนังสือเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีต่อนายชัยชิดชอบนะคะประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยมีสสร่วมลงชื่อทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนแบ่งเป็นพรรคประชาราษฎร์สามคนพรรคเพื่อแผ่นดินหนึ่งคนนอกนั้นนะคะเป็นสสพรรคเพื่อไทยทั้งหมดค่ะนายมิ่งขวัญนะคะมีการชี้แจงถึงการเสนอกรอบอภิปรายรวมวันลงมตินะคะห้าวันด้วยกันเนื่องจากเนื้อหาในการอภิปรายนั้นมีจำนวนมากค่ะและก็มีการอ้างอิงถึงบรรทัดฐานเดียวกันกับพรรคประชาธิปัตย์ในขณะที่เป็นพรรคฝ่ายค้านนะคะพร้อมกับยืนยันในเนื้อหาสาระที่ครบถ้วนโดยได้มีการมอบหมายให้นายวิทยาปุรณศิริประธานวิปฝ่ายค้านเจรจากับวิปรัฐบาลนะคะเพื่อกำหนดกรอบเวลาในการอภิปรายในวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่าจะร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแน่นอนโดยได้มอบข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงพาณิชย์ให้กับทีมอภิปรายไปแล้วทางนี้ก็เชื่อว่ารัฐบาลจะให้เวลาในการอภิปรายไม่เกินสองวันและอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจค่ะท่านผู้ชมคะนั่นก็คือนะคะวันนี้ได้มีการเปิดตัวผู้สมัคร ซึ่งเป็นนะคะผู้สมัครสสเขตนะคะของพรรคเพื่อไทยจำนวนทั้งหมดสามร้อยสิบคนด้วยกันโดยสำหรับรายชื่อผู้สมัครสสระบบเขตนะคะของพรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่นะคะก็เป็นสสพรรคเพื่อไทยเดิมค่ะแล้วก็มีรายชื่อผู้สมัครหน้าใหม่ที่มีความใกล้ชิดกับพรรคไทยรักไทยแล้วก็พรรคพลังประชาชนโดยรายชื่อที่พอจะสร้างความฮือฮาอยู่นะคะก็คือชื่อของนายวราชิตชยนันท์ลูกชายของนายเทิดพงษ์ชยนันท์ค่ะสสสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์และก็ร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์อดีตผู้สื่อข่าวช่องห้านะคะผู้เขียนหนังสือทักษิณแวร์อายูนั่นเองพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะคะประธานพรรคเพื่อไทยได้มีการบรรยายในงานสัมมนาสสและว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยว่าบ้านเมืองนั้นมีความพยายามในการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่อดีตแต่จนถึงวันนี้นะคะก็ยังไม่สำเร็จไม่อย่างนั้นคงไม่มีพี่น้องออกมาเรียกร้องอำนาจของประชาชนวันนี้ยังเป็นเผด็จการรัฐสภาสลับกับเผด็จการทหารปัญหาในบ้านเมืองของเราก็คือความแตกแยกเรื่องการเมืองการปกครองต้องแก้เพื่อให้อำนาจเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงสสที่เข้ามาต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้แต่จะทำได้ต้องตั้งรัฐบาลแห่งชาติหรือรัฐบาลเพื่อความสมานฉันท์โดยนำคู่กรณีนำพรรคการเมืองทุกพรรคมาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งให้ได้ด้วยตัวเองถ้าจะใช้โรดแมปห้าข้ออย่างที่รัฐบาลทำมาทำให้ตายก็ไม่สำเร็จรัฐบาลที่ผมพูดถึงนี้เป็นการปกครองเฉพาะกาลที่อยู่ในหน้าที่พิเศษอยู่ในวาระเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเท่านั้นเคยเสนอไปแล้วแต่ไม่สำเร็จเราจึงต้องเผชิญความขัดแย้งกันต่อไป
ความเป็นไป ของเหตุการณ์ในบ้านในเมืองเรา แล้วก็จะได้เตรียมตัวเราเพื่อที่จะไปทำภาระหน้าที่ของเรา ซึ่งผมอยากจะเรียนว่า ท่านที่เคารพที่ อาสาสมัคร เพื่อที่จะมาทำงานในบ้านในเมืองในครั้งนี้ ผมว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่มีความสำคัญ สูงสุด เพราะวันนี้เนี่ยงานของท่านเนี่ยคงจะไม่ใช่งานของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในสถานการณ์ปกติ เพราะเวลานี้สถานการณ์ของโลกก็ดี
ค่ะท่านผู้ชมคะและช่วงนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกันกับทางร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์นะคะอดีตผู้สื่อข่าวช่องห้าและก็ผู้เขียนหนังสือทักษิณ Where Are You นะคะซึ่งในขณะนี้เธอก็ประกาศตัวนะคะไปร่วมงานนะคะอย่างเต็มตัวกับพรรคเพื่อไทยนะคะในฐานะว่าที่ผู้สมัครสสระบบเขตนะคะของพรรคเพื่อไทยค่ะช่วงนี้นะคะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเป็นยังไงมายังไงคะถึงได้ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ เมื่อเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็ได้ลาออกจากราชการนะคะ แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ประเทศอังกฤษนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอเรียนจบกลับมาช่วงปลายปีที่แล้วค่ะ ทางพรรคเพื่อไทยอะค่ะ
อืม
ก็ทราบว่าไปเรียนไปเรียนเพิ่มเติมกลับมาเนี่ย ก็ก็ก็ได้ทาบทามชักชวนว่าสนใจที่จะมาทำงานกับพรรคไหม เพราะว่าทางพรรคก็คืออยากได้บุคลากรที่เป็นคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ค่ะ เข้ามาร่วมงานกับพรรคนะคะ
ค่ะ เอ่อตัดสินใจมานานหรือยังคะ
ค่ะ ก็ช่วงปีใหม่เนี่ยค่ะ ก็ไม่นานมาก ก็หลังจากเรียนจบกลับมา
อืม
ก็กลับมาประมาณปลายปีนะคะ ประมาณตุลาพฤศจิกา ก็พูดคุยกันไม่ไม่ไม่นานนักค่ะ แล้วก็ เอ่อเพราะว่าจริงๆ ระหว่างที่เรียนอยู่ต่างประเทศหรือก่อนหน้านั้นเลยก็คือ เอ่อตัวเองก็ ก็คือก็เรียนมาทางด้านการเมืองอยู่แล้วด้วย แล้วชีวิตเนี่ยก็ต้องเข้ามาพัวพันกับสัมผัสกับการเมืองโดยที่แบบว่าไม่ได้
ค่ะ อืม
เอ่อเหมือนเหมือนโดยบังเอิญมาตลอด ก็เลยทำให้จริงๆก็ตัดสินใจได้ไม่ยาก เพราะว่าเหมือน ชีวิตเราเนี่ยก็คือถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้มา สัมผัสเรื่องเหล่านี้อะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าพอทบทวนแล้วว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เราน่าจะต้องเจออะไรบ้าง แล้วเราจะสู้ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราก็พอจะนึกภาพออกว่าว่าสิ่งที่เราต้องเจอคืออะไร
ค่ะ อืม
มันก็เลยตัดสินใจไม่ยากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้เราก็เหมือนว่ารู้สึกว่าตัวเองก็มีความพร้อมทั้งทั้งเอ่อทั้งทั้งด้านจิตใจร่างกาย
ค่ะ อืม
แล้วก็ความรู้ที่เราไปได้รับการรับความรู้เพิ่มเติมมาจากการที่เราไปเอ่อไปไปเปิดหูเปิดเปิดโลกทัศน์ที่ที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าวันนั้นวันนี้เราก็มีความพร้อม แล้วก็ เอ่อเมื่อพรรคก็เปิดโอกาสให้เห็นศักยภาพในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็เหมือน
ค่ะ
demand supply ที่มันแบบตรงกันพอดี เราก็ตัดสินใจร่วมงานกับพรรคค่ะ
อืม ค่ะพอจะบอกได้ไหมคะว่าใครเป็นคนติดต่อทาบทามใช่คุณทักษิณหรือเปล่าคะ
อ๋อก็เป็นเป็นทางพรรคเพื่อไทยค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ติดต่อในในนาม นะคะก็คือเป็นพรรคติดต่อเรามาค่ะค่ะ
อืมในขณะนี้นี่พอจะเปิดเผยได้ไหมคะว่ายังคงติดต่อกับคุณทักษิณอีกบ้างหรือเปล่า
อ๋อก็คือถ้าเอ่อถ้าในส่วนที่ว่าถ้าถามนี้ก็คือนึกอยู่เหมือนกันนะคะมีคนถามคำถามนี้เยอะพอมากพอสมควร
ค่ะ
ก็ก็ทำก็ยังจริงๆแล้วก็คิดอยู่ว่าอยากจะเอ่อเขียนหนังสือก็คิดพอตอนนี้เรียนแล้วไม่มีภาระอะไรเรื่องเรียนแล้วก็ก็คิดถึงการงานเขียนก็ แล้วคนก็เขาก็เอ่อเหมือนว่าสนใจอ่ะ เหมือนแฟนหนังสือเนี่ยเขาก็อยากจะแฟนหนังสือของเราเนี่ยเขาก็อยากจะอ่านเรื่องเกี่ยวกับคุณทักษิณก็ยังคิดว่าจะทำหนังสือเกี่ยวกับคุณทักษิณอีกอีกสักเล่มหนึ่ง
อืม
ก็ซึ่งถ้าเกิดว่าจะต้องเขียนหนังสือเกี่ยวกับคุณทักษิณก็แน่นอนคงจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณทักษิณอีกอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เล่มถ้าเล่มที่จะออกนี้ก็จะเป็นเล่มที่สามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเล่มที่สาม
ค่ะเล่มที่สามนี้มองมองไว้ว่าจะชื่ออะไรคะ
<laughs> ก็คิดว่าพอถึงเวลาตอนจะออกนี่ยังไงต้องแบบว่าผมขอให้รายการนี้ช่วยมาถามมาคุยเกี่ยวกับเรื่องหนังสือเตรียมแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่หนังสือยังไม่ได้ออกมาเนี่ยนะคะก็ยังอยากที่จะมีมีอะไรอบไว้สักนิดนึงให้คนแบบว่าให้คนให้แฟนหนังสือได้ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะแต่ว่าเริ่มเขียนเข้าโครงไว้บ้างแล้วใช่ไหมคะ
ได้ประหลาดใจ อ๋อก็เก็บเราก็บันทึกเรื่องราวที่ผ่านมาอยู่ตลอดเวลานะคะคือตามแบบธรรมชาติของคนเป็นสื่อมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เจออะไรมีมีเหตุการณ์ณช่วงนั้นเราคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็บันทึกของเราไว้เรื่อยๆพอถึงเวลาที่เราทำหนังสือเราก็อาจจะแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อัปเดตมันนิดนึงแล้วก็มาเรียบเรียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะและสำหรับการลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะคะจะลงเขตไหนคะในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
กรุงเทพค่ะลงที่เขตบางแคค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่บ้านที่อยู่ค่ะ
อ๋อลงเขตบางแค ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วคิดว่าเนี่ยนะคะในการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยนะคะในกรุงเทพเนี่ยโดยเฉพาะกับเขตบางแคคิดว่าจะสู้ไหวไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืมคือเราตัดสินใจที่เราจะมาเอ่อทำงานการเมืองซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
แสดงว่าถึงตอนตอนณตอนที่ตัดสินใจเนี่ยคือ
อืม
ก็มีแต่คำว่าสู้อย่างเดียวนะคะ <laughs> เพราะว่าคือเอ่อมันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปคิดว่าเราจะจะจะว่าว่ามันจะผลมันจะเป็นยังไงเรารู้แต่ว่าเราแข่งขันกับตัวเราเอง
ค่ะค่ะ อืม อืม อืม
แน่นอนเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนหน้าใหม่เราไม่มีประสบการณ์มาก่อนเราไม่ได้มีพ่อแม่ที่จะมีบารมีหรืออะไรที่จะผู้ที่จะมา
ค่ะ อืม อืม
support เราได้เราสู้ด้วยตัวเองเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องทำงานหนัก
ค่ะ
มากกว่าผู้สมัครท่านอื่นๆซึ่งมีประสบการณ์อะไรมามากกว่าเราเราก็ต้องต้องแข่งกับตัวเองต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
พิสูจน์ตัวเองให้ประชาชนเห็นให้ได้ว่าเออให้ว่าว่าเราเป็นความหวังให้กับเขาได้ให้เขาเนี่ยให้ให้โอกาสเราที่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ได้ไปทำงานให้กับเขาให้ให้โอกาสเราได้พิสูจน์ตัวเองอะนะคะก็
ทีนี้ ค่ะ
ดังนั้นก็ก็คิดว่าเอ่อ
อืม
ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้หนักใจเรื่องนี้หนักใจเรื่องว่าเราจะทำทำตัวให้ดีพอหรือเปล่าที่จะเป็นตัวเลือกของประชาชนมากกว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะสุดท้ายเนี่ยนะคะ สั้นๆค่ะ ทีนี้ในส่วนของกระแสแดงหรือว่าเสื้อแดงเนี่ยนะคะและรวมไปถึงกระแสของคุณทักษิณเนี่ยคิดว่าจะช่วยนะคะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ของตัวคุณสุนิสาเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จไหมหรือว่าจะช่วยในอีกมุมหนึ่งยังไง
ค่ะ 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 คือคิดว่าประชาชนในพื้นที่บางแคเวลาที่เขาจะเลือกตั้งนะคะแล้วก็คิดเราก็ลองคิดว่าถ้าเป็นเราเราจะเลือกตั้งเราก็คงจะเลือกคนที่เราคิดว่าเขาจะสามารถทำอะไรให้เราได้บ้าง
อืม ค่ะ
แล้วก็เข้ามาแล้วเออเราจะพึ่งเขาได้ไหมเขาจะทำงานหรือว่าเขาจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆมาพัฒนา
ค่ะ
พื้นที่ที่เราอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือคิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นหลักในการหรือจุดตัดสินใจของของประชาชนในพื้นที่มากกว่าค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ นั่นก็เป็นเสียงสัมภาษณ์นะคะ สดๆ จากทางร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์นะคะ ซึ่งเธอก็ออกมาเปิดใจนะคะ ว่าเธอตัดสินใจมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะนะคะ ในการลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ โดยการทาบทามจากทางด้านของพรรคเพื่อไทย และนะคะในอีกไม่ช้าไม่นานเธอก็คงจะมีหนังสือเล่มสามกันออกมาค่ะ หลังจากที่สร้างความฮือฮาและกลายเป็นประเด็นทางด้านการเมืองในแง่ของกองทัพนะคะ และการเมืองนะคะมาระยะหนึ่งแล้วค่ะนะคะกับสองครั้งที่เธอออกมาเขียนหนังสือนั่นเองนะคะเอาเป็นว่านะคะก็รอติดตามดูนะคะความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะนะคะกับประเด็นทางด้านการเมืองกับการเลือกตั้งในส่วนของการแข่งขันที่ครั้งนี้ว่ากันว่าคงจะต้องดุเดือดอย่างแน่นอนค่ะช่วงนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันนะคะดิฉันบุรดมจิตดอนนะคะและทีมข่าวของสำนักข่าว Tnews ลาท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก